เมื่อยบ่รถเนี่ยคือหอบดีแท้ โอ้ดินแข็งแห้งครับ ทั้งแข็งทั้งเหนียวทั้งโอ้สารพัดเลยครับดินเหนียวนี่ นี่ครับ ไถลงไปนี่เหลื่อมมากๆดินเหนียวดินดากนะครับมันเป็นดินเหนียวปกติก็คือดินดากอะ ภาษาบ้านผมเอิ้นดินดากนะภาษาบ้านภาษาภาคกลางเอิ้นว่าจังใดบ่รู้นะครับ ดินเหนียวดินดากดินโอ้ ขนาด แปดสองหนึ่งศูนย์นี่ ยังซ้ำนี่นะอันอื่นนี่บอกโอ้กินฟืดนะครับผม ดันยากแห้ง อ่ะเดี๋ยวมาเมืองครับว่าน้องเพิ่นจะเฮ็ดจังได โอ้ยหูสู่ขาดหรือบ่ ก็โยนแห้งเลย โอ้ยหูสู่ขาด เรียบร้อย เจอของแล้ว <laughs> หูโซ่ขาดเลยอ่ะ โอ้ดินนี่ยังมาครับมาแน่แท้ ดินดากบ่
แล้วจะแกนมันเป็นถุง
นี่ครับน้องว่ามาแต่ตีสามเนี่ยมันมันดีดหรือขยัน ฮะ อย่าไปห้องผ่านหลาย เอาเอียงยังน้อยเอียงน้อย นี่ครับ เตรียมน็อตมาอย่างดี งานแบบนี้มันต้องมีสเปรย์ไว้นะครับ ขาด มึงขาดขาดรุ่นไหนพี่น้องเนี่ย มันน้อยไหมมันขาดปกตินะมันยืดออกเลยดินี่ แน่มันยืดออกเลย
ครับ
มันยืดออกเลยดินี่
เพราะ
แบบว่ามันมันโยกยังโยกจังสีได้ครับเวลามันโยนหางมันหนักคักเด้ครับนี่ มึงเอารถหางหา เล็กไงครับบ่รู้ว่ายี่ห้ออีหยัง จักยี่ห้ออีหยังการเพิ่นกัน ใบยี่สิบแปดนิ้ว
มันข้างในวะ
มันเป็นหยัง
ต้องใช้มันใบมีดวะ มันเหมือนกูอยู่
เอาครับเดี๋ยวให้น้องเพิ่นใส่หูโซ่ก่อน หูโซ่ขาด เมื่อยบ่รถนี่คือหอบดีแท้